สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนตัดต่อคลิปรีวิวสินค้า เอาไว้ใช้ลง TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ตัดต่อผ่านแอป Capcut ค่ะ พอเข้าแอปมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่โปรเจกต์ใหม่ เราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะ จะเลือกกี่คลิปก็ได้ พอเข้ามานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างแรกให้เรากดไปที่ปิดเสียงคลิปก่อน เพราะว่าอันนี้แม่โบต้องการจะลงใน TikTok นะคะ เราก็จะใช้เสียงเพลงใน TikTok นั่นเอง ต่อมาให้เราจิ้มไปที่คลิปนะคะ ให้ขึ้นกรอบขาวๆ แล้วก็ด้านล่างให้เลือกคำว่าปรับแก้ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งแสงสีคลิปของเรา ซึ่งอันนี้แม่โบใช้บ่อยมาก เพราะว่าคลิปของเราเนี่ยบางทีถ่ายมาจะดูแบบว่ามืดเกินไปนะคะ แม่โบก็จะใช้วิธีการกดไปที่เปิดรับแสงนะคะ แล้วก็เลือกให้ภาพสว่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ อุณหภูมินี่ก็ปรับให้แบบเป็นสีออกแบบเหลืองๆหน่อยก็ได้นะ และถ้าเราเลือกมาหลายคลิปนะคะ ให้เรากดไปที่ปรับใช้กับทั้งหมด ทุกคลิปที่เราเลือกมาจะเป็นสีโทนเดียวแบบนี้กันหมดเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการแบ่งฉาก ให้เรากดเล่นคลิปนะคะ แล้วก็กดหยุด กดไปที่แบ่งฉาก จากนั้นก็กดที่ความเร็วนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าปกติเลือกความเร็วให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก คลิปของเราก็จะเร็วขึ้นค่ะ อ่ะ ดูใหม่ค่ะ กดที่แบ่งฉาก กดที่ความเร็ว เลือกความเร็ว แล้วก็กดเครื่องหมายถูก และถ้าส่วนไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็ให้เรากดแบ่งฉาก แล้วก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปค่ะ หลักการก็มีแค่นี้เลยค่ะ แค่แบ่งฉาก เพิ่มความเร็ว แบ่งฉาก แล้วก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออก อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่แม่โบทำคลิปรีวิวลง TikTok นะคะ ใช้หลักการนี้เลยง่ายๆ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องแบ่งฉากแล้วก็เพิ่มความเร็วทีละฉาก ทำไมเราไม่แบบเพิ่มความเร็วไปทั้งคลิปเลย แม่โบก็ขออธิบายง่ายๆเลยนะคะ อย่างคลิปนี้ความยาวอยู่ที่2นาที35วินาทีนะ แม่โบก็ใช้วิธีการตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายไปรวดเดียวเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีในส่วนที่เราไม่ต้องการจะออกสื่อนะคะ อย่างตอนตัดอย่างเงี้ย บางทีเราก็แบบไม่ต้องการอ่ะ เพราะว่ามันตัดมันแกะยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีการตัดออกเพื่อให้คลิปเราสั้นลง คลิปของเราก็จะดูน่าสนใจ ไม่ยืดเยื้อแล้วก็ตรงประเด็นด้วย อีกคำถามหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะต้องทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ คำตอบนะคะ ก็คือทำจนจบคลิปเลยค่ะ แรกๆเนี่ยก็อาจจะดูแบบยุ่งยากไปเนาะ แต่ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็คล่องขึ้นค่ะ ไม่ยากแน่นอน และอีกเทคนิคนึงที่จะทำให้คลิปน่าสนใจ ก็คืออันนี้เราเป็นการตั้งกล้องใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะกดแบ่งฉาก เราก็ใช้นิ้วแบบ2นิ้วอะซูมฉากนั้นให้ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ คลิปของเราก็จะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอ่ะดู เห็นไหมคะ ใกล้แล้วก็ไกล ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาช่วงท้ายๆเนี่ย ท้ายสุดสิ ก็จะมีคำว่าบทส่งท้ายเป็นสีดำๆนะคะ ให้เราจิ้มไปให้ขึ้นกรอบสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลบทิ้งออกไป อันนี้ก็จะเป็นลายน้ำของ Capcut นะคะ ถ้าเราลบไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีขึ้นลายน้ำและอีกลูกเล่นหนึ่งที่แม่โบใช้อยู่ประจำนะคะ ก็คือช่วงท้ายสุดนะคะ แม่โบก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ไปจิ้มตรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แล้วก็เลื่อนคลิปให้ไปอยู่ท้ายสุดนะคะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้นิ้วซูมภาพแบบนี้นะคะ ผลที่ได้ก็จะไม่เป็นการซูมแบบแบ่งฉากตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นการซูมที่ smooth ขึ้นค่ะ ตอนนี้แม่โบก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจาก 2 นาที 35 วินาทีตอนนี้เหลือ 21 วินาทีเท่านั้นเอง คลิปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และถ้าใครต้องการที่จะพากย์เสียงลงไปนะคะ สามารถเลื่อนที่เมนูด้านล่างนะคะ แล้วก็กดที่เสียงแล้วก็พากย์เสียงลงไปได้เลย หรือว่าอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ลองเล่นดูได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มุมบนด้านขวาค่ะ กดเซฟไฟล์นี้ได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถแชร์ลง TikTok หรือว่าจะแชร์ลง IG หรือว่าแพลตฟอร์มไหนก็สามารถทำได้เลยค่ะ วิธีการอัพลง TikTok ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทำเป็นแล้วเนาะ อย่างแรกเราก็ต้องกดไปที่เพิ่มเสียงนะคะ เนื่องจากว่าคลิปของเราเนี่ยไม่มีเสียงเลย ทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเลือกเพลงที่อยู่ในกระแสนะคะ คลิปของเราก็จะได้มีคนดูเยอะๆค่ะแม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ต้องการรีวิวขายของไม่ว่าจะขายเองหรือว่าขายแบบได้ค่านายหน้านะคะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ